หกโมงเช้าของวันที่สิบห้านะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการเอาน้ำอ้อยไปส่งนะ อันนี้ลูกค้าสั่งมานะคะ เอาไปทำโรงทานเหมือนกันค่ะ กลับมาจากไปส่งน้ำอ้อยนะคะ แล้วก็กลับมาปอกอ้อยต่อเนาะ อ่ะ ปอกเข้าไป ปอกเข้าไป
A few moments later.
มีเด็กแก๊งมาทานที่ร้านด้วยนะคะ เห็นน้องเขาทานแล้วก็มีความสุขเนาะ
เดอะแก๊งนะคะ เพราะระบูแก้วอะไรนี่ไก่ ไม่ไม่ไป ขี้อ้อยเยอะมากเลยค่ะ นางรำเก็บขี้อ้อยจ้า
ทำโรงทานเสร็จแล้วก็ขอตัวเข้ามาสรงน้ำพระนะคะ องค์นี้คือหลวงปู่กู่แก้วค่ะ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ ซึ่งหลวงปู่กู่แก้วก็ถูกขุดพบพร้อมกับพระพุทธรูปองค์อื่นๆภายในบริเวณวัดนี้ค่ะ บรรยากาศรอบๆงานวันนี้นะคะ ก็จะมีปิดทองพระพุทธรูปองค์เล็กๆที่ถูกขุดพบพร้อมหลวงปู่แก้ว มีตักบาตรเหรียญนะคะ แล้วก็มีพระป่าลอยฟ้าค่ะแบบนี้เลย ก่อนจบงานนะคะ ก็จะมีการจุดบั้งไฟขึ้นสามครั้งค่ะ แทนต้นปีกลางปีท้ายปีนะคะ เพื่อทำนายฝนฟ้าอากาศว่าจะเป็นอย่างไร ตัวเราเองดูไม่เป็นนะคะ แต่คนดูเป็นก็นั่นแหละค่ะ ได้ยินเสียงไหม อันนี้ระหว่างทางกลับจากวัดนะคะ ขอใส่ sound effect นี้นะ